สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเก่านะคะ เดินมาแล้ว 18 งวดนะคะ หลุด 1 งวดนะคะ แต่สูตรนี้แอดไม่ค่อยนำมาใช้นะคะ เพราะว่ามันจับยากนะคะ แต่งวดนี้มันมีชนตัวเด่นแอดก็เลยจะลองเอามาดูเนาะเทียบดูนะคะเอามาเริ่มตั้งแต่ แอดลืมคำเตือนนะคะ เดี๋ยวดูคำเตือนกันก่อนแป๊บนึงนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาเริ่มตั้งแต่งวดแรกนะคะ สูตรนี้ x บวก3นะคะ แล้วก็บวก2ผลรวมตัวแรกก็คือเลข8นะคะ บวก3ก็ได้11บวก2ก็ได้13นะคะ ออก388นะคะ เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10หลักหน่วยเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เข้า2ตัวนะคะงวดนี้10หน่วยแล้วก็ร้อย มาดูงวดที่9นะคะ ได้924ออก309เข้าที่เลข9นะคะ มาหลักหน่วยงวดที่2งวดที่3นะคะ ได้035นะคะ ออก352เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะคะ งวดที่4นะคะ ได้924ออก392นะคะ เข้าหลัก10กับหลักหน่วย งวดที่5นะคะ ได้924ออก246นะคะ เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะคะ เข้าเลข2กับเลข4งวดที่6นะคะ ได้146ออก324นะคะ เข้าที่เลข4หลักหน่วยนะคะ งวดที่7นะคะ ได้580ออก852เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะคะ ส่วนใหญ่มา10หน่วยนะคะ แล้วก็มีหลักร้อย มี110ร้อยหน่วยอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเป็นคู่ๆงวดที่8นะคะ ได้580ตัวเดิมนะคะ ออก865อย่างงวดนี้นะคะ เข้าร้อยกับ10แล้วก็มาเข้าร้อยกับหน่วยนะคะ เข้า2ตัวเดิมเนาะ5กับ8งวดที่9นะคะ ได้305ออก356เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะคะ เข้าเลข3กับเลข5นะ งวดที่10นะคะ ได้368ออก646นะคะ เป็นเลขหามเนาะเข้าที่เลข6นะคะ งวดที่11นะคะ ได้368ออก978นะคะ เข้าที่เลข8นะคะ งวดที่12ได้146ออก696เนาะเข้าเลขหามอีกนะคะ เข้าที่เลข6งวดที่13นะคะ ได้368ออก898นะคะ เข้าที่เลข8เป็นเลขหามตัวเดิม ขออภัยค่ะหลักเดิมนะคะ ไม่ใช่ตัวเดิม ร้อยกับหน่วย งวดที่14ได้146ออก145นะคะ เข้าที่เลข1กับเลข4หลักร้อยกับหลัก10นะคะ งวดที่15นะคะ ได้035ออก252เข้าที่เลข5นะคะ หลัก10งวดที่17นะคะ งวดที่17ได้691นะคะ ออก706เข้าที่เลข6หลักหน่วยนะคะ งวดที่18นะคะ ได้924ออก972นะคะ เข้าที่เลข9กับเลข2ร้อยกับหน่วยนะคะ เอามาดูงวดนี้นะคะ วิธีการคำนวณ ใช้ผลรางวัลที่ 1 นะคะ 8 7 8 แล้วก็ 9 7 2 เนาะ 3 ตัว 3 ตัวบนนะคะ 9 7 2 กับ 2 ตัวล่าง 0 2 นะคะ ใช้หลักแสนคูณกัน 2 ครั้งก็ได้ 6 แล้วก็บวกด้วยหน่วยบนเลข 2 ก็เป็น 8 8 บวก ขออภัยอันนี้ไม่ใช้ เป็นเลข 7 นะคะ บวก 7 คงที่ 8 บวก 7 ก็ได้ 15 นะคะ ได้ 5 8 0 สูตรเก่าของแอดเนาะมันมี อันนี้เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ก่อน ได้ 15 ก็คือ 5 8 0 กับ 2 0 1 ชนกันที่เลข 0 นะคะ แต่สูตรเก่าแอดชนที่เลข 2 แอดก็จะเน้นที่ 02 แล้วก็ 20 นะคะ ของบนนะ เน้นอยู่ 2 ตัวนี้นะคะ เลขวิ่งตัวเดียวแอดให้เลข 2 เนาะ เพราะว่ามันชนสูตรเก่ามันได้เลข 2 แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งมันที่มันมี 7 2 3 นะคะ มันก็จะเป็น 2 กับ 3 ชนมากที่สุดก็คือ 2 กับ 0 เนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหมมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าสูตรมันยาวมันเดินมาแล้ว 18-19 งวดเนาะ มันจะมีสูตรนี้ 723 นะคะ แล้วก็ 201 แล้วก็ 580 อันนี้เนาะ มันชนที่เด่นอยู่ 2 ตัวคือ 2 กับ 0 สูตรนี้หลักหน่วยที่ 1 3 4 5 กับ 8 เนี่ยมันก็มีตัวชนแต่ว่ามันไม่เด่น 10 หน่วยนะคะ แอดก็เลยไปเน้นที่หลักร้อยเนาะ แล้วสูตรที่เป็นหลักร้อยมันมี 701 อีกตัวหนึ่งนะคะ สูตรหลักร้อย สูตรไหนเอ่ย เอามันเป็นสูตรเก่าเนาะในของงวดที่แล้วเนาะแอดไม่ได้ลงสูตรให้นะคะนี้ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ